เมืองสมุทรปราการ เมืองก้าวหน้า เมืองที่เปลี่ยนไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์มาอย่างยาวนาน จวบจนปัจจุบัน โครงการอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการ ก้าวใหม่แห่งความภาคภูมิใจของชาวสมุทรปราการ พื้นที่สาธารณะแห่งการเรียนรู้สำหรับทุกคน
ตั้งแต่เริ่มทำโครงการมาเนี่ย ปี 40 ก่อนที่ผมจะ มาเป็นนายกเทศบาลนครสมุทรปราการนะครับ ก็ได้มีการย้ายเรือนจำนะครับ จากกรมราชทัณฑ์ออกไปจาก พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย 13 ไร่นะครับ แล้วสิ่งที่ ก่อนหน้านี้นี่มีสื่อนะครับ ได้บอกว่า สร้างช้าสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าไม่ได้สร้างช้านะครับ เป็นไปตามระเบียบ ทุกประการนะครับ ลองเงยหน้ามองขึ้นไปนะครับ ว่า <laughs> ความยิ่งใหญ่อลังการที่นี่เนี่ย เป็นหมื่นๆตารางเมตรนะครับ ความสูงเนี่ยมากกว่าตึก 28 ชั้น 30 ชั้นนะครับ วันนี้ก็เปิด soft opening นะครับ ในเรื่องของ ตัวอาคารนะครับ ในเรื่องของการตกแต่งเนี่ย โครงการระดับนี้เนี่ยกว่าจะสร้างนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 4 ปีถึง 5 ปีนะครับ แล้วตกแต่งอีกประมาณ 3 ปีนะครับ แล้วเจอโควิดอีก 2 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น timing ในการสร้างเนี่ยไม่ได้ช้าเลย นะครับ เป็นไปตามระเบียบทุกประการนะครับ เรารวมเรื่องราว เรารวมประวัติศาสตร์นะครับ เรารวมพระมหากษัตริย์เนี่ยที่ท่านทรงงานไว้นะครับร.9 ร.10นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั้นเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์นะครับ เรามีแม่น้ำเจ้าพระยา เรามีปากอ่าวไทยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย วิวที่เนี่ย 360 องศา เป็นวิวที่คิดว่าสวย เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของวิวนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของวิวในเรื่องของความสวย แต่อุทยานการเรียนรู้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยเรื่อง อดีต ปัจจุบันนะครับ แล้วก็อนาคต ถามว่าอดีตคืออะไร อดีตก็คือประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาก ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมันไปตั้งแต่สมัย ขอมเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าเรามาเริ่มจับประวัติศาสตร์จริง ๆ ของสมุทรปราการก็รศ112นะครับ ในเรื่องของรศ112ในเรื่องของป้อมเสือหมอบที่รัชกาลที่5ล้นเกล้าท่านได้มาทรงสร้างไว้คือป้องกันประเทศนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยรถไฟสายแรกโทรเลขสายแรกนะครับ เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ และแม้กระทั่ง เป็นประตู ด่านแรกของประเทศไทยก็คือ ในสมัยโบราณเนี่ยไม่มีเครื่องบินนะครับ เรือที่จะเข้าประเทศไทยเนี่ย ก็คือเข้าจากจังหวัดสมุทรปราการครับคงจะต้องมีเก็บค่าตั๋วอย่างถูกก็คือ 40-60 บาท เอามาใช้อะไรก็คือค่าไฟกับ ค่าทำความสะอาดค่ารักษาความปลอดภัยนะครับก็ คง ตรงนี้อบจ.กับเทศบาลนครเราก็คงจะต้อง subsidize ตรงนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยจะต้องจัดนะครับนักเรียนโรงเรียนนะครับในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมาเข้าชมนะครับเพื่อที่จะได้รู้ประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดสมุทรปราการ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศไทยและที่สำคัญที่สุดนั้นราชวงศ์จักรีนะครับตั้งแต่รัชกาลที่1ยันรัชกาลที่10ครับ